ร่างกายถ้าใช่ของเราเราก็ต้องสั่งร่างกายได้ว่าอย่าแก่นะอย่าเจ็บอย่าตายซึ่งสามธรรมชาติเนี่ยไม่มีใครในโลกได้ตามปรารถนาว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดานั้นอย่าแก่เลยมีใครในโลกทําได้สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานั้นอย่าเจ็บไข้เลยเท้าสักกะทําได้ไหมไม่ได้ ถ้าเวบปจิติจอมสูญก็ทําไม่ได้ปลอม,มกายิกาก็ทําไม่ได้พรมชั้นไหนก็ทําไม่ได้เพราะพรมก็มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยดังนี้ใครทําได้บ้างแต่มันจะตายเพราะเหตุใดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงก็ตายแน่ใช่ไหมนะไม่มีใครทําอะไรเลยก็แก่ตายไปนะ ไม่มีใครมาฆ่าไม่เจออุบัติเหตุยังไงก็ต้องแก่ตายอยู่แล้วใช่ไหม mm. แต่สัตว์เนี่ยกำลังเข้าใจผิดไปเข้าใจว่ารูปเนี่ยเป็นตัวตนของตน mm. ก็เลยพยายามจะให้รูปเนี่ยมันไม่ตายแต่รูปเนี่ยมันเป็นของตาย mm. แต่นั้นมันเป็นความเข้าใจผิดของสัตว์ของผู้ยึดติด พอมันเข้าใจผิดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยสําคัญว่ารูปนี้เป็นตนก็เลยมีตนตายมีในกอตายมีในขอตายถ้าพวกเราสามารถมองได้ว่ารูปนี้เป็นเพียงท่าตามธรรมชาติก็จะมีสมาธิฏฐิมองแค่ว่าทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ดับไปา่าตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันเกิดแล้วท่าตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันดับ พระองค์บอกว่าถ้ามองอย่างนี้จะไม่มีใครตายท่านี้วิธีจะมองอย่างนี้จะมองว่าไม่มีผู้ตายเนี่ยเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งปัญญาอย่างเนี้คืออะไรคือการเห็นขันธทั้ง5เนี่ยเกิดและดับเห็นรูปเกิดดับเห็นเวทนาเกิดดับเห็นสัญญาเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับ เห็นจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับถามว่าเห็นเกิดดับเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์อะไรการเห็นสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับเนี่ยบ่อยๆเราจะรู้ว่าขณะที่มันดับเนี่ยเราไม่ได้ดับไปตามมันเราผู้สังเกตเห็นเนี่ยไม่ได้ดับไปตามมันเมื่อเราไม่ได้ดับไปตามมันเนี่ยเราเห็นบ่อยๆเข้าเราก็จะเกิดปัญญาว่าอ้าว ไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเนี่ยถ้ามันเป็นเราเราก็ต้องตายไปพร้อมกับมันดังที่พระองค์เนี่ยที่ทรงอุปมาเหมือนให้สาวกดูคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาใช่ไหมเมื่อเราเห็นจากการเป็นกิ่งไม้แล้วถูกเผาแล้วกิ่งไม้มันหมดไป เราก็ยังเห็นมันอยู่ยังเห็นมันหมดเราไม่ได้หมดไปพร้อมกับมันปัญญาตรงเนี้ยมันจะเกิดในที่สุดจากการที่เราเห็นสิ่งนั้นเนี่ยหรือเราสังเกตสิ่งนั้นว่ามันเกิดมันดับอยู่เรื่อยๆปัญญาตรงนี้จะเกิดดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยคือสร้างเหตุเพื่อทำให้เกิดปัญญาตรงนั้น เราสร้างเหตุคืออะไรคือเข้าไปเฝ้าสังเกตการเกิดการดับของรูปและนามเราเคยมีความสุขเราเคยมีความทุกข์เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหมไม่ทันนะเราไม่ทันเนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจากสุขเวทนาไม่ได้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราสุเกิดมาปุ๊บเนี่ยถึงมันยังไม่ดับเราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับทุกเหมือนกันทุกเกิดมาเราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับไม่มีทุกแช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนดับเดี๋ยวทุกใหม่เกิดทุกใหม่ดับทุกใหม่อีกเกิดทุกนั้นก็ดับอีก หรือเขามีข้อโต้แย้งมามันเป็นธรรมดา